สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้อง วันนี้วันที่ 7 เมษายน 2022 นะครับ เป็นวันพฤหัสก็เป็น อีกวันหนึ่งที่เราได้ตื่นขึ้นมาให้เราได้นำสิ่งที่ดีๆมาคิดรำพึงภาวนากันนะครับในวันนี้จากธรรมนูญด้านพระธรรมเรื่องพระศาสนจักรของสภาสังฆนาวาติกันที่ 2 หัวข้อบอก พระศาสนจักรเป็นเครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์อันนำมาซึ่งเอกภาพและความรอดนะครับ ก็บอกไว้ว่าดังนี้ก็บอก พระคริสต์เจ้าทรงกระทำสัมพันธไมตรีหรือพันธสัญญาใหม่ในพระโลหิตของพระองค์ กับบรรดาชาวยิวและนานาชาติทรงเรียกประชากรมนุษย์ให้มาเป็นหนึ่งเดียวกันไม่ใช่ตามสายโลหิตแต่เดชะพระจิตนี่แหละคือประชากรใหม่ของพระเป็นเจ้าผู้ที่เชื่อในพระคริสต์เจ้านั้นได้บังเกิดใหม่ไม่ใช่จากพันธุ์ที่จะเสื่อมเสียไปได้ แต่ทว่าจากพันธุ์ที่ไม่มีวันเสียไปคือจากพระวาจาของพระเป็นเจ้าทรงชีวิต มิใช่เกิดจากเลือดเนื้อ แต่อาศัยน้ำและพระจิตในที่สุดเขาก็ได้รับสถาปนาขึ้น ประชาชาติที่รับการเลือกสรรเป็นราชสมณะเพศสูงส่งเป็นชนชาติศักดิ์สิทธิ์เป็นประชากรที่รับการไถ่ ผู้ที่แต่เดิมไม่ได้เป็นประชาชาติแต่ปัจจุบันนี้เป็นประชาชาติของพระเจ้า ประชากรของพระเป็นเจ้าตามพระสัญญานั้นมีพระคริสต์เจ้าเป็นประมุข ผู้ประทานพระองค์เองเพื่อชดเชยบาปของเราและทรงกลับคืนพระชนชีพเพื่อบันดาลให้เราเป็นผู้ชอบธรรมและบัดนี้พระองค์ได้ทรงรับนามอันประเสริฐว่ากว่านามทั้งหลายทรงครองราชย์ด้วยพระสิริรุ่งโรจน์ในสวรรค์ ประชากรของพระองค์พึงพอใจในศักดิ์ศรีและอิสรภาพแห่งการเป็นบุตรพระเจ้า มีพระจิตประทับอยู่ในดวงใจประดุจในพระวิหารปรากฏ กฎหมาย ของประชากรเหล่านี้ได้แก่บัญญัติแห่งความรักดังที่พระคริสต์เจ้าได้ทรงรักเราจดหมายของพวกเขา ได้แก่พระอาณาจักรของพระเจ้าซึ่งพระองค์ทรงเริ่มให้มีขึ้นในโลกและจะดำเนินต่อไปจนกว่าพระองค์จะทรงบันดาลให้สำเร็จบริบูรณ์เมื่อสิ้นพิภพ เมื่อพระคริสต์เจ้าองค์ชีวิตของเราจะเสด็จมา จะทรงปลดปล่อยสรรพสิ่งที่ทรงสร้างขึ้นมาให้พ้นจากความเป็นทาส ของความเสื่อมสลายให้กลับมาเป็นอิสรภาพอันรุ่งเรืองอย่างบุตรของพระเจ้า ดังนั้นดังนี้ประชากร ของพระผู้ไถ่ตามพระสัญญานี้แม้ว่าจะไม่ได้รวมมนุษย์ทั้งสิ้นเข้าไว้ด้วยกันจริงๆและบางครั้งดูเหมือนว่าจะเป็นเพียงฝูงแกะเล็กๆก็ตามแต่ก็เป็นแหล่งกำเนิดอันมั่นคงที่ก่อให้เกิดเอกภาพและความหวัง และความรอดสำหรับมนุษยชาติ ครับพี่น้องก็เป็น หัวข้อที่ สังฆนาวาติกันที่ 2ได้เกริ่นได้นำได้กล่าวถึงพระศาสนจักรที่ พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงตั้งขึ้นพระองค์ทรงเป็นผู้นำในโลกนี้และก็ ทรงเป็นผู้นำตลอดไปที่จะให้พระศาสนจักรนั้นเจริญก้าวหน้าและก็ เป็นเครื่องหมายเป็น รูปแบบ ความเป็นหนึ่งเดียวกันหมายถึงความรอดของมนุษยชาติทั้งปวงนะครับนี่ก็คือสิ่งที่วันนี้พระสังคายนาวาติกันที่2ก็แนะนำและก็บอกว่าให้เราอย่าลืมความสำคัญที่พระเยซูเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้นำของเรา ในชีวิตในการเจริญชีวิตในพระศาสนจักร แน่นอนที่สุดเราก็จะเห็นแล้วถ้าเช่นนั้นทำไมพระศาสนจักรก็ยังไม่เป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆจังๆสักทีหนึ่งก็ความจริงแล้วก็ในโลกนี้ ก็ยังไม่ใช่ โลกแห่งความสมบูรณ์ 100% อะไรอย่างเงี้ยนะก็มีความอะไรที่แตกต่างมีอะไรที่ ขัดแย้งมีอะไรที่ยังเป็น วัตถุมีอะไรที่ยังเป็นสิ่งที่ จะต้องแตกแยกอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ในสิ่งสำคัญก็คือ ทำอย่างไรให้ความรักของพระเป็นเจ้าและเราก็เชื่อมั่นอย่างนั้นเมื่อเราว่าเราเป็นพระศาสนจักรเราก็เชื่อมั่นว่าความรัก แท้จริงบัญญัติแห่งความรักที่แท้จริงที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงมาบอกทรงมาชี้แนะเนี่ยที่จะเป็นวิถีทางที่จะรวบรวมให้ มนุษย์นั้นเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้แต่ว่า ดูเหมือนว่า ก็ยังไม่เป็นสักทีหนึ่งตามความเป็นจริงที่เราเห็นอยู่แต่อย่างไรก็ตามก็ยังเป็นความหวังของเราอยู่แล้วก็บอกว่าจนกว่าพระองค์จะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งก็เราก็หวังว่าวันหนึ่งนั้นสิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นแล้วเราก็รู้ว่า มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นั้นเราก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเราต้องดำเนินชีวิตและมีชีวิตที่จะ ค่อยๆดำเนินไปด้วยความมั่นใจด้วยความเชื่อ ก็บอกแล้วว่า เมื่อเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาเลื่อมใสศรัทธาในพระเป็นเจ้าเราก็ต้องประพฤติต้องปฏิบัติแล้วก็ต้องดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเราอย่างจริงจังในแต่ละวันเพราะฉะนั้นพี่น้อง ก็ขอให้เราได้ พยายามในแต่ละวันพยายามที่จะอดทนพยายามที่จะ รักพยายามที่จะทำดีพยายามที่จะ ประพฤติปฏิบัติชอบนะครับแน่นอนที่สุดการประพฤติดีปฏิบัติชอบนั้นก็คือการที่เราจะต้องออกจากตนเองการที่เราจะต้องมีชีวิตอยู่ไม่ใช่เห็นแก่ตัวไม่ใช่เอาแต่ตนเองแต่ว่ามีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่น พร้อมที่จะดูแลที่จะเอาใจใส่และช่วยเหลือกันและกันนะครับนั่นคือหนทางนั่นคือวิถีทางที่จะนำให้พระศาสนจักรนั้น มีความหมายและก็เป็นหนึ่งเดียวกันและเป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายของความรอดที่แท้จริงได้นะครับ เพราะฉะนั้นขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ